เราหรอวะ
<laughs> นี่ครับเรากำลังตามล่าหาแมงกอกครับ ไม่รู้มันจะเป็นตัวยังไงนะครับ
กำลังเสริมเลย
เรากำลัง
ค่อยไทยเนี้ยไทย
นี่ครับ
จัดโออิชิจักฉากแน่ไม่บอก
นี่ครับ คนพาหานะครับพี่แอบนะครับ
กำลังไข่
นี่ครับ เจอตัวเป็นๆนะครับ
ไหนนู้
นี่ครับโอ้โหนี่แหละครับ ตัวแมงกอกเป็นๆนะครับ จับเลยจับเลย กำลังไข่นะครับ ตอนนี้มันกำลังไข่นะครับ มันกำลังฝังไข่นะครับ
วันสารคดีเนาะ
นี่ครับ สุดยอดครับ เอาขึ้นมานะครับโอ้ย
เขาเรียกคุณกอกครับ
นี่นะครับแมลงกอกกำลังไข่นะครับ อันนี้ไข่เสร็จแล้วครับ เราไม่ได้
อ้าวนี่
เอาตื่มกัน
สุดยอดนะครับ หาแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ วิธีการหานะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ
มือกล้องเรารู้สึกว่าจะไปทางเขาเยอะแล้วนะครับ
ตามทางนะครับ ดูสมาชิกก่อนนะครับ มีช่างเดียวนะครับ ทัดทุมครับ
นี่ครับต้องเอาให้ล่วงครับ
ทัดทุม นี่ครับมาดูวิธีการเร็วบักม่วงนะครับ เขาเอิ้นว่า เร็วหรือว่าดึกไม้ขึ้นไปใส่ต้น นี่ครับ ยังไม่โดนนะครับ
โอ้ย
พลาดนะครับวันนี้พลาด ไม่โดนอีกแล้วนะครับ
เอ้ยเอาไงนะ
พลาดนะครับ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งขอเสียใส่
นี่ครับจะแก้ตัวนะครับมองจะแก้ตัวนะครับ
อ่ะ
หนึ่งสอง ซับ
โอ้
ไม่โดนอะไรนะครับ
โห ทุบ
รู้สึกว่าเราจะคำนวณผิดไปหมดเลยนะครับ ไม่เจออะไรนะครับ
ลงมาแล้วครับ
นี่ครับได้แล้วครับ
เหลือเครื่องเดียวหมด
ได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลังจากเราไปหาแมงกอกมาได้นะครับ เราจะมานับนะครับ
ปากกระโดดเนี่ยปากกระโดดเนี่ย
ตอนนี้สามตัวแล้วนะครับ
ใส่มีด
หลังจาก
ไม่ต้องขายดอกกระโดดเนี่ย
ก็ไปมีดก็ไปมา
ไม่ได้ขายประสบการณ์กู
นี่ครับ
ส่วนหนึ่งในประสบการณ์กู
สามตัว
สี่
แจ็คตัวเพียบ
26 ตัว
ไปเจ้าของโทรศัพท์ครับ
26ตัวแล้วครับ ตอนนี้หามาได้หาประมาณ2
วันนี้มันบัว
ชั่วโมงนะครับ เราได้ประมาณ26ตัวนะครับ เราจะมาทำเมนูอะไรมาดูกันนะครับ
บอกเรื่องมาเองปี
I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy.